เอาละค่ะกลับมาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ เพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะว่าเฟซไลน์ ค่ะบินตรงนะคะมาจากเกาหลีเลยวันนี้นะคะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะจากเกาหลีนะคะกับ General Manager ค่ะ บริษัท Rainbow Beauty นะคะมาแนะนำกันนั่นเองนะคะ ไม่ให้เสียเวลาค่ะไปเจอเจอกับเขาเลยนะคะต้อนรับคุณเควิโนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
안녕하세 요
안녕하 세요.
วันนี้นะคะก็มีคำถามนะคะที่สาวๆนะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ยยังสงสัยเหมือนแอนเลยนะคะ ว่าที่มาที่ไปนะคะของเชฟไลฟ์ นะคะมันมีที่มาที่ไปมันต้นกำเนิดได้อย่างไรนะคะ แล้วก็มันมีผลิตภัณฑ์ดียังไงทำให้หน้าเราเรียวเล็กได้ยังไง เดี๋ยวต้องไปถามนะคะคุณเควินโอกันค่ะ
음, 이제 이 V라인 페이스 브라는 이제 어, 최초 이제 유럽에서 맨 처음에 이제 개발이 된 제품이고, 이제 유럽에서 이제 워낙 고가에 팔다 보니까 한국에서 이제 저렴한 가격으로 새롭게 개발을 하게 된 제품.
ครับก็คือตัว Faceline นะครับมีที่มานะครับจากการพัฒนาสูตรต่างๆนะครับโดยที่มีการนำเอาวิวัฒ วิทยาการจากทางต่างประเทศในฝั่งยุโรปนะครับเข้ามาช่วยในการพัฒนาสูตรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ผลิตแล้วก็ดำเนินการทั้งหมดในประเทศเกาหลีนะครับ
อืมค่ะ จะบอกว่าเฟซไลน์เขาก็คิดค้นมานานแล้วนะคะ ซึ่งที่เกาหลีเนี่ยนะคะเขาก็มีสูตรเคล็ดลับเนี่ยมาจากต่างประเทศมาจากฝั่งยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็พัฒนาวิจัยจากเกาหลีนะคะ จนมาเป็นเฟซไลน์ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ต้องบอกว่ามีการคิดค้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทุกปีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรแล้วใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณเควินโอกันต่อค่ะ
그 이 페이스라인 그 이 박스에서 뭘 들어가는지 그리고 제품은 사용 방법 그 사용 방법은 좀 알려주세요.
현재 이 제품은 이제 첫 번째로 이제 실리콘이 예, 들 어가 고,
อ่าเปิดกล่องมาแล้วจะเป็นซิลิโคนนะคะ
예, 그 다음에 이제 이 팩이 이제 다섯 장, 이제 다섯 장이 들어가고,
นี่ก็จะเป็นแผ่นมาร์ก
ก็คือจะมีแผ่น
예, 그 다음에 이제 목과 이제 턱에 바르는 이제 에센스가 하나가 들어갑니다.
จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ นี่ให้กล้องได้ซูมมา นิดหนึ่งนะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะในเรื่องของแผ่นซิลิโคนที่ช่วยยกกระชับนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้ควบคู่กับนะคะในส่วนของมาร์คนี่นะคะ เดี๋ยวให้นะคะคุณเควินโอแนะนำดีกว่าว่าต้องใช้ยังไงควบคู่กันหรือเปล่านะคะ แล้วผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันทำงานร่วมกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปถามคุณเควินโอค่ะ
그리고 그 사용 방법은 좀 보여달라고 했어요.
음, 보여달라고요?
네.
착용을 해야 되는 건가요?
현재 이, 어, 이 팩에 이제 이 티슈,
แกะออกมาแล้วก็จะเป็นทิชชู่แผ่นมาร์กแบบนี้นะคะ
어, 예, 팩 이 한 장 들 어가 있 고, 이제 여기서 턱과 목을 이용해서
ที่ใช้ก็แปะแผ่นมาร์กไป
예, 이 턱 바로 밑에 이 제부터 시작해서 목까지, 예, 하시면 되고, 어, 이 볼록하게 쓰리디로 나온 이 부분을, 어, 이제 턱에 감싸시면 됩니다.
อืม
ครับก็คือติดแผ่นมาร์กไว้บริเวณใต้ผิวใต้ผิวใต้คอนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใช้ตัวซิลิโคนนะครับช่วยในการรัดกระชับ
เป็นสายรัดนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องใช้คู่กันใช่ไหมคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
คือ이 제품은요 그 같이 사용해야 되는지 하나만 사용하면 되나요?
음, 같이 사용해야 돼요.
ก็คือต้องใช้ร่วมกันนะครับ
ต้องใช้ร่วมกันถึงจะได้ผลดีนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ใช้แผ่นมาร์กเสร็จปุ๊บก็ใช้สายรัดยกกระชับนะคะ ใช้เวลาเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยกี่นาทีดีคะ
그 사용한 거는요 그 얼마나 사용해야 돼요?
음, 보통 삼십 분 정도, 어, 이십 분에서 삼십 분 사용하시면 되고, 이제 이틀에 한 번씩, 예, 사용을 하시면 돼요.
ก็คือใช้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อครั้งนะครับ วันละครั้งเดียวก็พอ
อืม ก็คือวันละหนึ่งครั้งนะคะ ก็มีมาร์กไว้แบบนี้นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ จะเห็นได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยจะเริ่มเรียวยกกระชับขึ้นนะคะ แหมสาวเกาหลีเขาหน้าเล็กแบบนี้นั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งการทำศัลยกรรมเลยนะคะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่เรียกว่ามาคู่กันนอกจากจะมีสายรัดนะคะ มีในส่วนของแผ่นมาร์คแล้วนะคะ ยังมีตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นนะคะชินเน็กนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้มาถามนะคะ คุณเควินโอดีกว่าว่าอันนี้ใช้ยังไงค่ะ
그 이 제품은요, 어떤 사용 방법은 다시 얘기해야 돼요.
이거는, 어, 이 팩에 들어있는 성분과 비슷한 성분이고, 어, 이거는 이제 cooling 타입이고, 이제 firming 크림이라고, 이제 주무시기 전에 이제 턱과 목살을 이제 up시키는, 예, 그런 크림이에요. 그리고 이제 턱과 이제 목에 세 군데를
ก็คือครีมตัวนี้นะครับก็คือจะมีส่วนผสมที่เหมือนกับในแผ่นมาร์กนะครับเพียงแต่ว่า
음, 바르셔 서
จะใช้ช่วงก่อนนอนนะครับทาประมาณสามจุดนะครับ
손으로 가볍게 이렇게 목과 턱을, 예, 발라주시면, 예, 끝나는 거예요.
แล้วก็คือใช้มือนะครับถูนวดเบาๆ
คือทาแล้วก็ถูนวดเบาๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ อย่างเราใช้แผ่นมาร์กนะคะ ใช้ตัวยกกระชับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยชินเน็กนะคะ จะทาบริเวณนี้เลยใต้คางนะคะ แล้วก็ถูนวดได้เลยให้หน้าเรียวยกกระชับขึ้นไป ใช้ทุกวันเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ เรียบร้อย สาม ชิ้นนั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ Rainbow Beauty เขาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากเกาหลีมาฝากกันอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ละกันนี้เลยสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ Perfect Line อันนี้ดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะไปถามคุณเควินโอว่า Perfect Line เนี่ยนะคะ ช่วยให้สาวๆนี่สวยขึ้นได้อย่างไร หุ่นจะดีขึ้นได้อย่างไร ต้องให้คุณเควินโอมาเฉลยกันค่ะ
그 이 히팅 글러브는요, 그 장점은 뭐인지 설명해 주세요.
장점은, 아, 이 글러브 제품은 이제, 이제 팔과 이제 허벅지와 복부에 이제 지방을 제거해주는 이제 화장품으로서 이제 손쉽게 이제 간편하게 사용할 수 있는 제품이에요.
ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวช่วยที่จะช่วย ลดหรือกำจัดนะครับไขมันส่วนเกินตามแขนขาหรือว่าหน้าท้องนะครับวิธีการใช้ง่ายๆนะครับใส่ในใส่ในมือนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นถุงมือนะคะ นี่เลยสำหรับ Pasting Glove นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น glove ถุงมือแบบนี้นะคะ ในซองอันนี้กล่องนี้ก็จะเป็นซองแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แกะออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็นี่ขออนุญาตนิดนึงจะเป็นถุงมือแบบนี้นะคะ จะมีสองด้านด้วยนะคะ หลายคนเอ๊ะงงเหมือนแอนหรือเปล่าว่าเอ๊ะทำไมมีด้านที่แบบเป็นผิวขรุขระ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผิวเรียบนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณเควิโนเนี่ยเฉลยกันว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงแล้วมันใช้งานอย่างไรกันค่ะกับ Pasting Glove ค่ะ
그리고 그 사용 방법은 좀 보여주세요.
이거는 이제 처음에 이제 손에 이제 장갑 같이 끼시고 이제, 이제 왼팔부터 이제 천천히 아래 위로, 어, 닦으시면 돼요.
ก็คือ
ถุงมือ
สวมในถุงสวมเป็นถุงมือนะครับแล้วก็ใช้ด้านที่เรียบนะครับใช้ในการขัดถูขึ้นลงนะครับ
ค่ะ
그리고 이제 반대편도 동일하게, 어, 이 면으로 이제 다 닦으시고, 아, 이제 에센스가 다 마르게 되면 이제 반대편으로 이제 껴서 이제 피부의 각질을 다시 이제 닦아내면서 에센스를 한 번 더, 예, 케어를 해주는 거예요.
คือด้านที่เรียบนะครับก็คือจะมีส่วนผสมของครีมอยู่แล้วในตัวนะครับใช้ในการขัดใช้ในการขัดถูนะครับให้ผิวเรียบลงเสร็จแล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะครับนวดเบาๆไปในบริเวณผิวเพื่อให้ครีมเนี่ยเข้าสู่ผิวหนังนะครับ
อืมค่ะนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันนะคะ ขั้นตอนแรกใส่ถุงมือแล้วนะคะ ใช้นี่เลยฝั่งที่เป็นผิวเรียบนะคะ ถูนวดนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เดี๋ยวลองสาธิตบ้างดีกว่า นี่นะคะ ใส่ถุงมือแบบนี้ ฝั่งผิวเรียบนะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ พวกสิ่งสกปรกหรือว่าเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกไป เสร็จแล้วปุ๊บค่ะ พลิกอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ที่เป็นผิวขรุขระ อันนี้ก็จะช่วยนวดในเรื่องของการยกกระชับนะคะ ตรงไหนที่คุณมีปัญหาจะเป็นเซลลูไลท์ต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ ช่วยได้หมดเลยนะคะ กับ Pasting Glove นั่นเองนะคะ อันนี้ น่าสนใจมากๆนะคะ น่าใช้แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะ เหมาะกับสาวๆนะคะ ยุคใหม่แบบเรานั่นเองค่ะนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เด็ดจากเกาหลีที่วันนี้แหมนำมาฝากกันด้วย เห็นแล้วก็แบบว่าอดสงสัยไม่ได้เลยนะคะว่า เอ๊ะหน้าตาเหมือนเข็มฉีดยาเลย อันนี้คืออะไรนะคะ ใช้งานยังไงนะคะ กับนี่เลยนะคะสำหรับ Intensive Deep นะคะ Wrinkle Care Serum นะคะ เดี๋ยวไปให้นะคะ คุณเควินโอเฉลยนิดนึงค่ะว่ามันคืออะไรค่ะ
그럼 이 제품은 뭐인지 사용 방법은 같이 보여주세요.
이 세럼은 이제 깊은 주름, 이제 주름이 깊다든지 뭐 예를 들어서 이제 다크서클이라든지 그런데 이제 사용하는 화장품이에요. 이거는 그 뚜껑을 개봉해서 이제 눈가, 눈가나 이제 입가, 팔자 주름에 이제 직접 이제 사용을 하시면 돼요.
ก็คือเป็นครีมนะครับครีมเซรั่มที่ช่วยลดริ้วรอยในส่วนที่รอบดวงตานะครับร่องแก้มแล้วก็บริเวณคางนะครับวิธีใช้ก็คือสามารถใช้ทาลงไปโดยตรงได้เลยนะครับ
อืม นี่ค่ะ คุณเควินโอสาธิตการใช้แล้วนะคะ
음.
ใครที่แบบว่ามีร่องแก้ม ร่องใต้ตานะคะ จะเป็นมุมใต้ตาหรือริ้วรอย
그래 서 이 눈 끝에 하고 눈 밑을 이용해서 골고루 닦아 나가시면 돼요.
ครับก็คือทาให้รอบบริเวณดวงตานะครับตั้งแต่ทางหัวตาจนถึงหางตานะครับ
ค่ะ ทาตั้งแต่หัวตาถึงหางตาแล้วก็นวดนะคะ นวดวนไปด้วยนะคะ ตรงไหนที่มีริ้วรอยจะเป็นร่องแก้มนะคะ คุณก็สามารถนวดวนไปได้เลยนี่กับผลิตภัณฑ์นี้แต้มแล้วก็นวดวนไปได้นะคะ ตรงไหนที่มีริ้วรอยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ของสาวเกาหลีที่เขาบอกว่าโอ้โหหน้าตึงใสเป๊ะมากๆนะคะ กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ กับ Deep Wrinkle Care Serum นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะทั้งสามผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ จากเกาหลีที่วันนี้นะคะ คุณเควินโอนำมาฝากกันนะคะ มาจากเกาหลีเลยมายืนยันนะคะ ว่าของเขาดีจริงๆค่ะ ฉะนั้นนะคะต้องขอประโยคเด็ดเป็นภาษาไทยยืนยันจริงๆว่าดีจริงๆครับนี่
คือ
ดีจริงๆโอเค
아, ดีจริงๆ
ยืนยันแล้วค่ะว่าดีจริงๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเควินโอด้วยนะคะ General Manager นะคะ บริษัท Rainbow Beauty นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ คำสมิดา
감사합니다.
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เคล็ดลับดีๆของสาวเกาหลีกันไปแบบอัดแน่นเลยนะคะ ว่าสาวเกาหลีทำยังไงเขาถึงหน้าเรียวทำยังไงถึงหน้าเด้งนะคะ ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยสวยแบบปลอดภัยกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะ ได้เคล็ดลับดีๆไปใช้แล้วนะคะ รับรองว่าสาวไทยค่ะก็สวยไม่แพ้สาวเกาหลีอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแอนนะคะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปดูซิว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเด็ดๆจากเกาหลีมาฝากกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ